สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆนะครับกับทีมงานฟ้าสางที่กลางทุ่งมื้อนี้นะครับ เป็นมื้อที่สองนะครับ สำหรับภาคเช้า ก็ ถือโอกาสสวัสดียามเช้าๆพี่น้องเช้ายโส บัดสิติดกันบัดไก่เลียนเคียงสุภูสุคนกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อจะเอาไปลงใน ช่อง YouTube ของทีมงานฟ้าสางที่กลางทุ่งของเรานะฮะ ติดโปรดติดตามชม กันที่ บ่าวเดชพาเด้าไฟพี่เป้าลอกกระเทยนะฮะในช่อง YouTube หรือว่าช่องแมวโพงแมวแมวแมวโพงแมวเป้า ของอาจารย์เอกนะฮะ บรรยากาศยามเช้าๆดูนะครับ นอน อยู่กันอยู่ในที่ พื้นที่ของชาวบ้านนะฮะ เล่นออกมานอกพี่ปะ เล่นเลย เออว่ะ สำหรับผมวันนี้เดชศิลป์รายงานตัวอยู่ที่ตีสามนะครับ ปลดล็อกได้ที่สี่ตัวพลาดไปทั้งหมดสิบเก้า รายงานผล <laughs> ตั้มนะฮะตั้มไร้แต้มแต่วันนี้มีอยู่สองนะฮะได้สองแต้ม พลาดไป เพราะว่ายิงผาโดนหนูใหญ่ผลสุดท้ายกลายเป็นหนูเน่า <laughs> แล้วก็อาจารย์ต่อไปนะฮะอาจารย์เอกอิสลินนะฮะ ผีบ้าได้กบ <laughs> และอีกท่านหนึ่งนะฮะอาจารย์แอคตี้นะฮะผู้ บรรเลงกว่าเพื่อนนะฮะ กี่แต้มวันนี้สรุปยอดน่าจะสิบขึ้นนะฮะ หนึ่งโหลนะฮะ และอีก หนึ่งท่านนะก็ นายช่างใหญ่ช่างดาร์ตนะฮะก็ประมาณ สิบขึ้นเหมือนกันครับท่านนี้นะครับวันนี้ สิบขึ้นแน่นอนนะฮะ เอาอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ว่า รุ่งรุ่งเช้านะครับรุ่งเช้าดูบรรยากาศรุ่งเช้านะครับกับ ทีมงานของเรานะฮะ ว่าสางที่กลางทุ่งจริงๆนะฮะวันนี้ทุ่งนาปังนะฮะไม่ใช่ทุ่งนา อันนี้ก็เอาอีกบรรยากาศหนึ่ง ยามเช้าๆนะครับทักทายนะครับตะลุย เมืองบั้งไฟโก้ยโสธรครับพี่น้องนะครับหนาวนะครับช่วงดึกๆมาหนาวแบบ พอทนได้เนาะ ถ้าเป็นแถวบ้านเฮาโอ้โห เบิ่งเอาเจ้า อ่ะเอาไว้สำนี้ก็ได้พี่น้องพบพ้อกันนั้น อี พี ที่สามนะฮะกับทีมงานฟ้าสางที่กลางทุ่งสวัสดีครับ